อารียา เมตายา จักรพรรดิพันมือพันศีรษะเล่ม2บทที่ 61 และ 62 บทที่ 61 เริ่มพุทธศักราช นับจากวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ทางคณะของเธอด้วยการสนับสนุนของ พระยาอโศกและเหล่ามหาเศรษฐีแห่งเมืองศรีวิชัย จึงเริ่มก่อสร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุนั้น ทันที โดยระหว่างนั้นเธอก็มีดำริให้สร้างสถานที่อีกแห่งไว้คู่กันเพื่อเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง สถานที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นยอดปราสาททรงสี่เหลี่ยม มีฐานกว้างก่อด้วยอิฐฉาบด้วยปูน ปั้นรูปดอกไม้ สิงสาราสัตว์ต่างๆ ตามแบบสกุลช่างทองถิ่นละแวกนั้น ทั้งสี่ด้านมีซุ้มประตูอันเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูป ปางเทศนา แต่นั่งห้อยขา โดยแกะสลักจากหินสีขาวนวลเพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์ โดยทั้งสี่องค์หันหน้ามาทางทั้งสี่ทิศ ปราสาทหลังนี้มีกำแพงแก้ว และมีประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน ทิศตะวันออกนอกเขตกำแพงแก้ว มีปราสาทเดียวขนาดเล็กอีกหนึ่งหลัง ภายในบรรจุพระพุทธรูปอีกหนึ่ง องค์ นั่งห้อยขาเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้เป็น ปางปฐม เทศนา โดยวางมือไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้าง และแกะสลักจากหินแกรนิตสีเขียวเข้ม หันหน้าเข้ามาทางประตูด้านทิศตะวันออกคล้าย กับกำลังรออยู่ข้างนอก เพื่อสื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้ยังเป็นคนธรรมดา แต่กำลังรอที่จะมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากองค์ปฐมเจดีย์ไปทางทิศใต้ราว 1 กิโลเมตร เหตุที่อชิตะเถระดำริให้สร้างสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามี พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกด้วยสี่พระองค์ โดยมีพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เป็นองค์ ที่สี่อุบัติขึ้นแล้วในดินแดน สุวรรณภูมิ และจะมีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งองค์ คือ พระศรีอริยเมตไตรกำลังรอที่จะมาอุบัติขึ้นในอนาคต โดยได้สื่อออกมาด้วย สีของหิน ท่าทางและตำแหน่งที่ตั้งของพระพุทธรูปที่อยู่นอกกำแพงนั้นว่าคือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป องค์ปฐมเจดีย์และปราสาทที่บรรจุของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ พร้อมกับปราสาทหลังเล็กที่อยู่นอกกำแพงนั้น ใช้เวลาเกือบสร้างทั้งสิ้น 11 เดือนจึงเสร็จสมบูรณ์ โดยมีกำหนดการสมโภชในวันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ตรงกับวันที่ 13 เมษายน โดยอาชิตะเถระได้ถือเอาวันเวลาดังกล่าวเป็นการเริ่มต้นวันที่ 1 ปีพุทธศักราชที่ 1 นับตั้งแต่นับ บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านโปเช่อธิบายวันที่ 13 เมษายนท่านอย่าบอกนะครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับวันสงกรานต์ของผม ผมถาม ถูกต้อง ได้มี การถือเอาวันสมโภชนี้เป็นวันเริ่มต้นนับปีพุทธศักราชที่ 1 ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของพวกเธอไปโดยปริยาย ในส่วนของพิธีการสมโภชเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุครั้งนั้น ท่าน โทนะ พราหมณ์ได้กำหนดให้ประชาชนนำน้ำไปสรงพระเจดีย์เพื่อสร้างขึ้นในวันใหม่ร่วมกัน พิธีการสรงน้ำนี้ถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของพราหมณ์ที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและเป็นพิธีสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพกราบไหว้ ซึ่งพิธีกรรมทั่วไปแต่เดิมทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว คือการสรงน้ำ ศิวดึงหรือเทวรูปที่ตั้งอยู่ในเทวาลัย โดยใช้ เขาเรียกว่ากระบวยเล็กๆนะผมกระบวยเล็กๆนะครับผมตักน้ำไปรดที่เทวรูป เพื่อน้ำไหลชโลมทั่วองค์ เทวรูปแล้ว ที่ฐานด้านล่างก็จะมีการ เซาะ ร่องเล็กๆ เพื่อทางให้น้ำไหลไปรวมกันยังอ่างที่อยู่ด้านหน้าของเทวรูปนั้นๆ เมื่อส่งน้ำเทวรูปเสร็จแล้ว เขาก็จะตัก เอาไปที่ฐานเก็บไว้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ สำหรับผสมอาบหรือดื่มกินเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่วิธีการส่งน้ำเจดีย์ขนาดใหญ่แบบนี้ ยังไม่เคยมีมาก่อน วันนั้นจึงมีประชาชนจำนวนมากนำน้ำสาดขึ้นไปบนเจดีย์จนทำให้ผู้คนที่อยู่รอบเจดีย์พลอยเปียกไปด้วย ผู้ที่ขึ้นไปสรงน้ำเมื่อลงมาเนื้อตัวจึงเปียกปอน ประกอบกับเป็นเดือนเมษาเป็นเดือนที่มีอากาศร้อน เมื่อพวกเขาสรงน้ำเจดีย์เสร็จเนื้อตัวเสื้อผ้าก็เปียกโชม พวกเขาจึงนำน้ำมารดกันอย่างสนุกสนาน นับจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ ผู้คนจะมาที่วัด มาทำบุญที่วัด สรงน้ำพระพุทธรูป และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมทั้งญาติผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ แล้วนำน้ำมารดกันอย่างสนุกสนาน สืบมาจนถึงปัจจุบัน เขาตอบ นี่ผมเพิ่งรู้นะครับว่าวันสงกรานต์นั้นเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นของพระพุทธศักราชขอไปผม เริ่มต้นของการเป็นพุทธศักราช และเกี่ยวเนื่องกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าด้วย ผมแสดงความคิดเห็น เรื่องบางเรื่องอาจไม่มีข้อมูลในประวัติศาสตร์ เพราะตอนนี้ที่มีการเริ่มต้นมันเป็นแค่พิธีกรรม เกิดจากคนกลุ่มเล็กๆ รวมกันกำหนดขึ้น แต่หากเรื่องของคนกลุ่มเล็กๆนี้ มันเกิดประโยชน์ต่อวิถีชีวิตของผู้คนในส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่พิธีการที่เธอร่วมกันจัดขึ้น กันเองก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องระบุวันเริ่มต้นของพระพุทธศักราช ซึ่งในสมัยนั้นมีรูปแบบของการนับวันตามปฏิทินจันทคติอยู่แล้ว คือการนับเป็นรอบๆ โดยการใช้ระบบของการนับปีจาก 12 นักษัตร ซึ่งเป็นระบบการนับที่เกี่ยวกับการคำนวณดวงดาวและโหราศาสตร์ ดังนั้น หน่วยนับนี้จึงมีวงรอบที่จะมาวนเวียนซ้ำเดิมในทุกๆ 12 ปี เช่นเธอเกิดวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 1 ปีหนู แต่ถ้าเธอผ่านไป 12 ปี หากเป็นเด็กอีกคนหนึ่งเกิดวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 1 ปีหนูเหมือนกัน ก็จะถือว่ามีอายุห่างกันอีกรอบอีกหนึ่งรอบ การใช้วิธีนี้จึงทำให้ประวัติศาสตร์มีความคลาดเคลื่อนไป เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าผ่านไป เป็นร้อยปี หรือเป็นพันปี เรา จะไม่รู้ว่าที่จริงเด็กคนนี้เกิดอยู่ในช่วงเวลาไหนหรือรอบไหนกันแน่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ระบบของการนับปี พุทธศักราชกลายเป็นมาตรฐานและได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา โดยใช้ปีที่ พระพุทธเจ้าปรินิพพานและวันเฉลิมสมโภชเจดีย์องค์แรกนี้เป็นจุดเริ่มต้นเขาอธิบาย เรื่องราวของมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ท่านครับ แล้วการเดินทางของพระพุทธเจ้า เพื่อให้อชิตดาบสตามพร้อมกับทำสัญลักษณ์ เพื่อให้พระพุทธศาสนา ยังรากฐานทั่วภูมิภาค จบที่เมืองโกสินารายณ์นี้ล่ะหรือครับ ผมตั้งคำถามตอบ ยังหรอก เมื่อสักครู่ฉันได้บอกเธอไปแล้วว่าการเดินทางมาถึงเมืองโกสินนารายณ์นี้เป็นแค่การพักครึ่งทาง เพราะที่นี่คือบ้านของพระยาอโศก การเดินทางรอนแรมมาตลอดเกือบ1 ปี พระพุทธเจ้าจึงได้โอกาสนี้พักผ่อนจากความเหนื่อยล้าและวางแผนการเดินทางต่อไป เพราะนับจากนี้จะเป็นการเดินทางไปยังแคว้นใหญ่ ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองด้านศาสนาอย่างมาก เมืองที่พระองค์ผ่านไปส่วนใหญ่เป็นเมืองที่ยังไม่เคยเจริญสักเท่าไหร่ แต่นับตั้งแต่เมืองศรีวิชัยอยู่ใกล้กับเมืองโกสินนารายณ์ซึ่งเป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น และเป็นเขตการค้า เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแคว้นที่อยู่ทางใต้ ที่นี่จึงเป็นที่ ทั้งจุด แวะพักและจุดนัดพบ เจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า เมืองนี้มีความ กว้างเกือบ 2 กิโลเมตร ยาวเกือบ 4 กิโลเมตร มีเศรษฐี กิจดี มีท่าน โททะ พราหมณ์ที่มีชื่อเสียงด้านวิชาอาคม คงกระพันแทงไม่เข้า เมืองนี้จึงมีเหล่าทหารหรือนักรบมาสมัครเป็นลูกศิษย์ที่สำนักของท่านโทนะพราหมณ์มากมาย และเมืองนี้ยังเป็น แหล่งหลอมเทวรูปสำริดขนาดเล็กๆ ที่ใช้สำหรับบูชาตามบ้านเรือนที่ใหญ่ที่สุดมีการส่งขายไปยังแคว้นต่างๆมากมาย พระพุทธเจ้าจึงต้องวางแผนให้รอบคอบก่อนจะเดินทางเพื่อมิให้เกิดความขัดแย้ง เขาอธิบาย และพระองค์ทำอย่างไรหรือครับ ผมถาม ในทางปฏิบัติสิ่งที่ทำส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มากนักคือ ยังมีการนำพระเกศาธาตุไปฝังไว้ตามจุดต่างๆ ตามที่เห็นว่าเหมาะสม รวมถึงการสลักรอย พระพุทธบาทลงบนก้อนหินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพระพุทธเจ้าเคยมาที่นี่ และมีการเพิ่มเติมสถานที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเขาเพิ่มเข้ามาด้วย เช่นสถานที่ที่เกิด หรือเมืองที่เกิด สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมครั้งแรก วัดแห่งแรก เป็นต้น เพราะพญาอโศกต้องการจะย้ำเตือน ให้อนุชน รุ่นหลังได้ตระหนักรู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่จริงๆ เขาอธิบาย โห น่าตื่นเต้นจังเลย หมายความว่าผมจะได้รู้ตำแหน่งของสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ปฐมนิเทศธรรม ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ผมถามทันที บทที่ 62 บทที่ 62 สถานที่ประสูติ แน่นอน เป้าหมายถัดมาของการเดินทางของพระพุทธเจ้าและพญาอโศก คือกรุงกบิลพัส เขาพูดเกริ่นๆ ท่านอย่าบอกนะครับว่า กรุงกบิลพัสที่เป็นบ้านเกิดของพระพุทธเจ้านั้นก็อยู่ในประเทศไทยด้วย ผมถามแทรก ใช่ เมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณ ลาบลุ่ม ภาคกลาง ถัดจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศตะวันออกประมาณ 90 กิโลเมตร เขาตอบ โห พระเจ้า กรุงกบิลพัสอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครนี่เอง คือ หรือครับ นี่ถ้าผู้คนที่อุตส่าห์ดังด้นไปทางแสวงหาบุญถึงประเทศอินเดียรู้เข้า เขาคงจะเสียใจนะครับ ผมพูดแทรก ไม่รู้สิ ฉันก็บอกว่าที่จริงชื่อของเมืองกบิลพัสนี้ ปัจจุบันชาวบ้านเขาก็ยังใช้กันอยู่นะ ในครั้งที่ทางการของเธอเข้าไปสำรวจเพื่อจะขึ้นทะเบียนเขตปกครองและตั้งชื่อท้องถิ่นต่างๆอย่างเป็นทางการ โดยใช้วิธีการสอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าเขา จะเรียกที่นี่ เขาก็อยู่กันว่าอะไร เขาจึงบอกให้เรียกว่ากระบิน เพราะพวกเขาเป็นคนกระบิน มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็เลยตั้งชื่ออำเภอนี้ว่าอำเภอ บินบุรี เขาอธิบาย แสดงว่าที่ตั้งของกรุงกบิลพัสก็คืออำเภอ บินบุรีในปัจจุบันอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ตำแหน่งและเมืองกบิลพัสที่แท้จริงจะอยู่ห่างจากอำเภอบินบุรีไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 37 กิโลเมตร อยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ตรงตำแหน่งเมืองโบราณที่มีชื่อเมือง ศรีมหา โพธิ์ปัจจุบันยังคงมีซากของเมืองปรากฏให้เห็นอยู่ คือมีคูเมือง มีกำแพงเมือง มีซากรากฐานปราสาทสามฤดูของพระพุทธเจ้า และมีซากของ เทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีต่างๆ อยู่รอบเมือง เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว เมืองนี้มีชื่อว่าอะไรเท่านั้นเขาตอบ โห ท่านรู้ไหมครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง จะต้องเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างแน่นอน ผมไม่อาจจะจินตนาการได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมตั้งข้อสังเกต เรื่องที่ฉันบอกนี่คือสิ่งที่ฉันรู้และสำคัญ มันคือความจริง ส่วนคนที่ไม่รู้นั้นก็ไม่ผิดหรอก ที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์ เพราะพวกเขาเชื่อแบบนั้น เขาจึงส่งมอบความเชื่อ นั้นต่อๆกันไป ซึ่งเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะเรื่องการยึดถือความรู้ที่จำ ผู้อื่นมา ยิ่งเป็นความรู้ของนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์ และนักการ ศาสนา ยิ่งลบล้างยากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องผสมระหว่างความไม่รู้และอัตตาและความกลัวเสียหน้า ซึ่งมันจะยิ่งแข็งแรงจนยากจะแก้ไข แต่ฉันคิดว่า นั้นเป็นเรื่องของมนุษย์ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ฉันดำรงอยู่บนโลกใบนี้มาตั้งแต่แรก สิ่งที่พวกเขารู้เขาเห็นในช่วงชีวิตของเขานั้น มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยววินาที เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาทั้งหมดของฉัน เขาตอบ ถ้าเมืองกบิลพัสอยู่จังหวัดปราจีนบุรีอย่างนี้ แสดงว่าสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลใช่ไหมครับ เพราะตามประวัติศาสตร์ที่ผมได้เรียนมา พระมารดาของพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จกลับไปคลอดลูกที่เมืองบ้านเกิดของท่าน แต่ เกิดเจ็บพระครรภ์ ก่อนจึงประสูติพระพุทธเจ้าระหว่างทาง ผมถาม ใช่แล้ว บ้านเกิดของพระมารดาของพระพุทธเจ้ามีชื่อว่าเมืองเทวทหะ ซึ่ง ถือว่าทั้งสองเป็น ดั้งเมืองพี่เมืองน้อง เจ้าเมืองของทั้งสองจะไม่ยอมให้ทายาทอภิเษกสมรสกับทายาทเมืองอื่นอย่างเด็ดขาด ตำแหน่งของเมืองเทว ทหะนั้นตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงกบิลพัสดุ์ห่างไปราว 55 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ในตำบลหน้าพระ ธาตุ อำเภอ พนานิคม จังหวัดชลบุรี เขาตอบ จังหวัดชลบุรี อำเภอพนานิคม นี่เองหรือครับ ภาพในหัว เมื่อคิดถึงจังหวัดชลบุรี ผมก็นึกถึง เมืองพัทยา ซึ่งเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวชายทะเลเท่านั้น ทำไมถึงไม่เคยมีใคร สอนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ผมถาม ฉันไม่สามารถตอบคำถาม นี้ได้ ฉันมีหน้าที่แค่บอกความจริงเท่านั้น เนื่องจากทั้งสองเมืองนี้มีระหว่าง ห่างกันพอสมควร และมีผู้คนเดินทางมาหาสู่กันไปมาเป็นประจำ กษัตริย์ทั้งสองเมืองจึงร่วมกันสร้างถนนที่อัดด้วยดินหินกันอย่างแน่นหนา เพื่อความสะดวกในการเดินทางขนสินค้า ระหว่างทางก็ยังมีการสร้างบ่อน้ำ มี ลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยศิลาแลงเพื่อใช้สำหรับ อุปโภคบริโภคระหว่าง พักค้างแรมด้วย ดังนั้นจุดที่พักพระพุทธเจ้าประสูติก็อยู่ตรงกลางระหว่างสองเมืองนี้ <laughs> เขาตอบ อยู่ตรงไหนนะครับ ผมรีบถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นตำแหน่งสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า หากเดินทางไปกรุงกบิลพัสดุ์ไปทางใต้ ตามถนนโบราณ สายนั้นราว 20 กิโลเมตร จะเจอกับป่า สะละลัง แห่งหนึ่ง หรือปัจจุบันเรียกสั้นๆว่าป่ารัง เหมือนกับป่าที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเรียกกันว่า สวรโนทยาน ซึ่งแปลว่าอุทยานที่เต็มไปด้วยต้นสละรังหรือต้นลัง จุดนี้เป็นจุดที่ถนนโบราณมาตัดกับ ลำน้ำเล็กๆสายหนึ่ง ตรงนั้นจึงมีการสร้างถนน ให้ลาดลงไปในลำน้ำด้วยหิน เหมือน ฝายน้ำล้น ทำให้น้ำลำน้ำตรงส่วนนั้นตื้น เพื่อให้เกวียนและคนสามารถเดินลุยข้ามไปได้ง่ายง่าย ตรงนั้น ชาวบ้านมักเรียกกันจนติดปากว่าท่าลาด เพราะมีลักษณะของถนนที่ลาดลงไปในลำน้ำ ปัจจุบันคือตำแหน่งใกล้ๆกับวัดท่าลาดเหนือ เมื่อขบวนเสด็จเดินทาง ลำน้ำ มาได้ไม่กี่ร้อยเมตร พระมารดาของพระพุทธเจ้าก็เกิดเจ็บพระครรภ์ใกล้คลอดแบบกระทันหัน เหล่าข้าราชการบริพารจึงได้จัดแจงเตรียมการคลอดณป่าสละแห่งนี้ เขาอธิบาย ใคร เคยมีใครไปทำสัญลักษณ์ณตำแหน่งนี้ว่าคือจุดที่พระพุทธเจ้าประสูติไหมครับ ผมถาม ในช่วงต้นชีวิตของพระพุทธเจ้ายังไม่ได้มีการกำหนดจุดหรือทำเครื่องหมายอะไรไว้ เพราะยังไม่มีใครเห็นความสำคัญ แต่ภายหลังในช่วงที่พระพุทธเจ้าและพญาอโศกออกเดินทางไปทำสัญลักษณ์และเฝ้าพระเกศาธาตุในแคว้นต่างๆ พระพุทธเจ้าจึงดำริให้ไป ฝังพระเกศาของพระองค์ไว้ณตำแหน่งที่พระองค์ประสูติด้วย พระยาอโศกพร้อมไพร่พลของพระองค์รวมทั้ง ของกษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสจึงได้ไปร่วมกัน ประกอบพิธีฝังพระเกศาธาตุลงณจุดนั้น แล้วช่วยกันก่อสร้างเจดีย์ขนาดเล็ก ครอบไว้อีกที เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่คือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ผู้คนจึงเดินทางมา ผ่านไปผ่านมา จึงพากันเรียกเจดีย์แห่งนี้ว่า พนมสละ คาราม แปลว่าเจดีย์แห่งป่าสละ ในเวลาต่อมาได้มีผู้คนมาปักหลักอาศัยอยู่ที่นี่มากขึ้น มากขึ้น จนกลายเป็นชุมชน พวกเขาจึงใช้ชื่อเจดีย์แห่งนี้เป็นชื่อเรียกชุมชนของตัวเอง เวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า การเรียกชื่อจึงสั้นลงจนกลายเป็นชื่อ พนมสารคาม อย่างที่ปรากฏในปัจจุบัน เขาอธิบาย ครับกำลังสุขเลยนะครับ ผมก็เป็น สิ่งที่ดีด้วย เพราะว่าผมก็ ไม่สบายมาหลายวันนะครับผมจนได้พักฟื้น วันนี้ก็ได้เป็นวันแรกที่ได้ มาอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของ ปีใหม่ไทยพอดีวันที่ 13 ก็เป็นความโชคดีที่ได้อ่านหนังสือวันนี้พอดีนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าได้สื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ